มาเลยกัน แม่งบ้ามากไอ้เหี้ยผีถังเช่าอ่ะ ช่างโฉช่าช่าช่า ช่างโฉ
ครับพี่
ฮัลโหลน้องรักทำอะไรอ่ะ
ผมไอ้นี่
โทษครับโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
ผมเพิ่งถึงฝั่งพี่
เพิ่งถึงฟังเหรอมาเจอกันถังเช่าก็ได้น้อง
ผม ได้ได้ครับได้ได้ได้ครับ
รู้เรื่องพี่พี่ไปขุดถังเช่ารอน้อง
ได้ได้ครับได้ครับ
ไอ้เหี้ยได้กี่บาท เมื่อวานเมื่อวานเหรอเมื่อวานถังเช่า สี่แสนนะคนดูสี่แสนนะเว้ยเยอะนะเว้ยคนดูไม่เยอะหรอวะ ไม่เยอะหรอเมื่อวานทำแค่หกทำแค่หกชั่วโมงนะคนดูสี่แสน Rolex OVER พี่ว่าไงน้องเขาน้องเขาคงอาจจะไม่ได้ อ่านเอาแค่อ่านอะไรแค่อยากช่วยอะไรคนดูถ้ามาถ้ามีโอกาสก็อยากให้น้องเล่นนะถ้ามีโอกาสก็อยากให้น้องให้เล่นต้องรอ ต้องถามหลายๆคนคนดูผมผมไม่มีครับผมไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจครับคนดู เยอะป่ะเออเยอะนะเว้ยขอบคุณ follow ใหม่ทุกคนด้วยนะครับใครเข้ามาดูใหม่อย่าลืมฝากกดติดตามให้อาโกลีด้วยนะคนดูขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเมืองนี้โคตรเยอะใช่ปะไอ้เหี้ยสี่แสนนะเว้ยสำหรับวอตก็เยอะไอ้เหี้ยบ้าเปล่าวะแม่ง เหี้ยฟิล์มบอกน้อยไอ้เหี้ยโกงงไอ้เหี้ยโกงงว่าไอ้เหี้ย นิสัยโคตรดีนิสัยดีจริงน้องนิสัยดีครับน้องนิสัยดีน้องนิสัยดี คนดูเฮ้ยใครเป็นคนดูจากวอตมึงก็ไม่ต้องไปหาเลื้อนเสกเขาก็ได้ครับน้องให้คนดูเคเคเขาเรียกพี่โกว่าเสียโกเหอะครับน้องชาย น้องชายอย่าไปเลื้อนเสกเขาเลยครับนานๆทีจะมีมุมเสียไอ้เหี้ย ว่าไงครับเสีย ว่าไงครับเสียถอดว่าไงครับเสียน้องอุ้ยสวัสดีครับไข่นุ้ย
กล้วยไข่ครับพี่โกสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ก้อยไข่สวัสดีครับพี่ทำอะไรครับพี่เลิฟ
อ่ะ
พี่เลิฟทำอะไรครับ
แล้วไม่ได้ทีพีครับอาฟาร์มหลังเช่าครับพี่เพื่อนยืมอุปกรณ์ไปหมดเลยอะ
โอ้ย เชี่ย สั่งเช้าเลยอ่ะพี่
แล้วพี่ฟาร์มอะไรอะ
เออ พี่กำลังไปถังเช่าเหมือนกันน้องไอ้เชี่ยกำลังซิ่งเลยตอนเนี้ยซิ่งซิ่งอ่ะ เจอถังเช่าเว้ย ไข่นุ้ยเอ้ยไม่ใช่ไข่เอ้กล้วยไข่ครับเจอครับ
เจอ เจอไหมพี่ ครับเจอไหมพี่
แต่สั่งให้ไปเรียนได้ในระบบนะเออหา ไอ ซี เพิ่มจะได้ โอ ซี จะได้จะได้เซิร์งกับโอเซิร์งกับ โอ ซี ไงโกไอ้เหี้ยสัตว์หาตีนะดิน้องนั่นน่ะฟาร์มไปฟาร์มมาเป็นเสียเป็นเสียตลาดไทยไอ้เหี้ย เหี้ยคอลเลคชันว่ากว้างขวางมาเจอเจอเขากี่รอบผิดเรียกผิดทุกรอบ มุกไอ้เหี้ยกูมุกครับคนดูน้องพี่มุกน้องชาย พี่ไข่หนุ้ยอ๋อไม่ใช่ดีกว่าโทษครับ ฮัลโหลพี่ชื่ออะไรครับพี่ชายพี่ชายครับ
ครับ
คำโชสีเหลืองชื่ออะไรครับพี่
ชื่อเลโอครับผม
เชีย เอาดี พี่
ฮะ
คนชื่อเลโอแม่งโคตรเท่พี่พี่รู้ป่ะคนชื่อเลโอแม่งแม่งแบบมันมีความหมายพี่รู้ป่ะคำว่าเลโอมันมีความหมายนะพี่รู้ป่ะ
เอาว่าอะไรฮะ
ลีโอเลโอลีออนพี่รู้ไหมสามชิ้นนี้มีความหมายพี่รู้ป่ะ
มีความหมายว่า
มันแปลว่าผู้กล้าพี่แปลว่าเสือ ดุจดั่งเสือผาพี่เข้าใจปะ
ครับ ครับ
เอางี้พี่ใครตั้งชื่อใครตั้งชื่อเลเลเลโอให้พี่พี่ถามผมถามหน่อย
เอ่อพ่อครับผม
เชี่ย พ่อเลโอพี่
ใช่ครับ
โห พูดจริงนะเว้ยพี่พ่อพี่โคตร taste ดีอ่ะโคตรมี sense อ่ะเขาบอกเขาบอกคนชื่อเลโอได้หล่อจริงป่ะพี่ หล่อจริงปะ
ก็มันไม่น่าจริงฮะ
ไม่น่าจริงเหรอเอ้ยพี่ผมผมผมคุยผมถามมาหน่อยดิพี่ คือ
ครับ
พี่เป็นผู้เล่นใหม่ป่ะพี่
ไม่ไม่ใหม่แล้วครับ
ใช่เหรอแล้ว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 พี่ทำอะไรครับพี่ตู้เนี่ยเนี่ยพี่พี่มาหาผมนี่หน่อยพี่มามามาหาผมนี่หน่อย
เอ่ อ ครับ
เออผมมีอะไรปรึกษาพี่พอดีผมเป็นผู้เล่นใหม่ครับผมชื่อโกนะพี่สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
คือผมเป็นผมเป็นผู้เล่นใหม่พี่แล้วคือตอนนี้แบบผมติดปัญหาเรื่องแบบ คือ ตอนนี้มันแย่ว่ะพี่แย่จริงว่ะตอนเนี้ย
ครับ
พวกผมเพิ่งเข้ามาทำแก๊งเพิ่งเข้ามาทำแก๊งตอนนี้แบบยังไม่ขึ้นสล็อตไม่มีสล็อตเลยพี่ถูกป่ะ
ครับผม
แล้วแบบผมติดปัญหาแบบ ผมจะทำตู้อะพี่ตอนเนี้ยแล้วแบบผมไม่มีตังค์อะพี่
อืม
อืมติดปัญหาจริงเลยพี่ตอนเนี้ย คือผมจะพับแล้วแล้วผมอะเป็นแบบว่าเขาเรียกผมว่าเสี่ยเสี่ยโกส่งออกถังเช่าครับพี่แต่ว่าแต่ผมเป็นเสี่ยได้ไงผมไม่มีตู้อะพี่ถูกปะล่ะพูดจริงถูกปะล่ะพี่
อ๋อ ครับผม
มัน จะพูดแล้วมันก็แบบว่า ผมลำบากใจพี่ผมลำบากใจจริงที่จะพูดกับพี่แบบนี้แต่ว่า แล้วแต่พี่จะสนับสนุนผมดีกว่าพี่เอางี้ดีกว่าสุดที่แย่จริงเฮ้ย
อ่ะ
กระบาดนายเลยเหรอพี่
ครับผม
ไม่แบบพอจะมีแบบเงินสดสักแบบ สี่ห้าพันอะไรอย่างเงี้ยผมแบบว่าทำทุนไหมพี่ตู้อยู่แค่นี้เองพี่ นะพี่ไปถือว่าเผื่อว่าไปไปตู้แล้วกันถือว่าช่วยผมแล้วกันช่วยน้องโกะอุ้ย
นี่ครับ
สองพันก็ยังดีพี่ผมแบบ
ก็กระบะทรายน่าจะขายได้
อ๋อ
อันละพันกว่าบาทนะครับลองไปขายดู
ผมขอบคุณพี่มากพี่ผมขอแบบ
ครับผม
พี่พี่พี่ยืนตรงนี้บ้างได้ไหม
ครับ
ผมแบบ เอ้า ผมขอกอดพี่จากใจทีนึงนะพี่ขอบคุณครับพี่
ไม่เป็นไรครับครับผม
พี่เลโอเขาบอกเขาบอกคนชื่อเลโอหรือลีโออ่ะมีเสน่ห์ทุกคนพี่พี่พี่ยึดมั่นคำนี้ไว้ผมแดงของพี่อ่ะมีมีประโยชน์
มีมีไม่ได้แล้วดิมีแฟนแล้ว
อุ้ย
<laughs> มีเสน่ห์มากกว่านี้เดี๋ยวงานงอก
เชี่ย หล่อจริงพี่ขอบคุณนะครับพี่พี่แม่งหล่อทั้งกายทั้งใจเลยว่ะพี่ขอบคุณครับ
ครับครับ อ่าโอเคครับงั้นเดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อน
ขอบคุณครับพี่เลิฟ ย่าอิ่มว่ะกระบะทรายเมียอยากได้กระบะทรายด้วยไอ้เหี้ย เมียอยากได้บะทรายพอดีเลยคนดูไอ้เหี้ยบะทรายอ่ะ ค่อยๆฟาร์มค่อยๆฟาร์มเงินเพิ่มไหมน้อง ช็อตวาย โอ ซี อ่ะไอ้เหี้ยมีให้เห็นน่ะ แก๊งรวยพะโกนี่อันนี้เงินที่เอามาสนับสนุนแก๊งนี่คือเงินเงินจากการ donate หมดเลยนะ อย่าใช้คำว่าขอทานเรียกว่า donate ดีกว่าคนดูโอเคปะ ใช้คำว่า donate ดีกว่า กระบะทรายมีน้ำหนักไหมคนดูไม่มีน้ำหนักหรอเก็บไม่ได้หรอครับ เก็บได้ป่ะคนดูเอ้ย Rolex น้อง
เอ้า ครับพี่
เอ้ยกระบะทรายมีน้ำหนักปะ
กระบะทรายอ่ะผมไม่รู้ว่าพี่ผมผมไม่เคยได้อ่ะดิ
เอาใช่เหรอไอเองลองไปอันหนึ่งดิลองลองนะ
ได้ได้พี่
มีไหม หยิบมาไม่มีหยิบมาหยิบมา
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มี โอ้ยพี่ผมกดเปิดเฮ้ย
เอาดิอ่า ไอ Rolex ได้ เช
โอ้ยพี่
ทรงอยากเปิด เดี๋ยวเดี๋ยวเองเคลียร์กับแฟนพี่ยาวเลยกระบะทรายที่พี่อุตส่าห์หาให้สุดที่รักพี่ได้
พี่ ใช่พี่
เท Rolex มึงไปหาคืนมาเลยถึงอันน่ะมึงไปตามหาสุดขอบโลกมาเลยน้อง
ไม่ แล้ว แล้ว แล้วพี่รู้ไหมผมได้อะไรอ่ะ
ได้เลย
ได้ห่วงยางมาเนี่ย
ได้ห่วงยางด้วยล้อหลอกได้ Rolex เจอกันวันนี้ เจอแน่ เจอที่ถังเช่าน้องรักเจอถังเช่าเลยมีจะเอาอะไรเอาเอาอะไรไหมน้องจะเอาอะไรไหม
ใช่พี่ ได้ได้ครับได้ได้ ไม่ไม่ผมมีพี่ผมมีผมมี
โอเคโอเคโอเค พี่ชายครับพี่พี่ชายหูดำครับพี่พี่ชายครับ
ครับครับ
พี่ชายชื่ออะไรครับพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่เลิฟ
ผมชื่อบิลีฟครับ
บิลีฟหรอ
ครับครับ
เชี่ยพี่เชื่อพี่เชื่อตัวผมมะผมถามหน่อย
อะไรนะครับ
พี่เชื่อตัวผมไหมพี่
อ๋อเชื่อครับ
ผมก็เชื่อตัวพี่เหมือนกันครับพี่บิลีฟเจอครับ กูไปแล้วจ้าท้องสุกงอมเมีย คุยอยากมีปืนว่ะไอ้เหี้ยอยากยิงแม่งว่ะคุย เหี้ยไอ้เหี้ยเราโซ่ฝากไว้ก่อนนะมึงไอ้เหี้ย ไม่รู้เดี๋ยวคนดูหาหาเรื่องคุยมาเหมือนกันแหละเรื่องคุยมาเหมือนกันแหละไปแล้วจ้าไอ้เหี้ย สัตว์ ไปแล้วดิไปดีกว่าไอ้เหี้ยคนนี้ไม่ได้ชื่อบิลลี่ผมจำเสียงได้พี่อะ ใช่เหรอแม่งอ่าไอ้เหี้ยซุยกา ไม่แต่แต่เหี้ย Rolex กูต้องตีนจริงไอ้ไอ้เหี้ย Rolex มันมันเล่นผมแล้วไอ้เหี้ยมันมันมันแผงฤทธิ์แล้ว ให้ให้ให้เปิดกระบะให้ลองให้ลองเทกระบะทรายแม่งเสือกเปิดได้กล่องทองได้ ถ้าเมียกูรู้เหี้ย Rolex โดนแค่นั้นแหละ แล้วพี่โฮปจะหาเช่าฟูเรียทำไมพี่ ถังเช่ามีให้ทำแต่พี่โฮปเจโฮปเฮ้ย ทีมงานทำงานดำไอ้เหี้ย น้อยใจว่ะทำหนังเช่าอยู่คนเดียวเสียโกไอ้เหี้ย เย้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเจนี่ว่ะ ฮัลโหลน้อง ไอ้เจปะเนี่ย
ใช่พี่
คือมาน้องเฮ้ยโหทำงานคนเดียว้
โอ
เชี่ยใครทิ้งเองไม่ลงคอวะน้อง
พี่กราฟไปไหนนะพี่กราฟหายไปไหน
โอ้มึงจะไปหาอะไรกับมันมันเล่นวาโลหกวันเล่นวาโลจะหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้ามันไม่เอาเพื่อนฝูงแล้้ว
เมื่อกี้ โอ โอเค
อยู่มันเขาอยู่กับคู่รักเขานู่นรู้จักไหม Dum OVER อ่ะ
อ๋อ
คู่รักเขาอ่ะนั่นแหละ
อ๋อโอเค
เขาอยู่กับสามีเขานู่นน้องกัมอ่ะเฮีย
อืม
ไม่มาหรอกเวลาเนี้ย
เมื่อกี้พี่เคเคบับหรือ Kimbap เป็นอะไรครับบอกว่าเดี๋ยวไปตามสั่งเช่าเดี๋ยวเจอกันผมก็เลยปั่นจักรยานตามมา
คลิป ไอ้เฮียนี่ใครวะเนี่ยฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
นี่ไงไอโกก็อยู่นี่
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ว่าไงครับ
ไอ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 
เก็บถังเช่า
อ๋อ
ไอไอ
จกปูนจกปูนอยู่
เอาเอาดีอ่ะแม่มึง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 มีถังเช่าในตู้ปะมีใช่ไหมไอ้มึงมึงมีตู้ไหมตรงเนี้ย
ไม่มีกูไม่มีตู้
ตรงนี้ไม่มีตู้ไหม
ตี้เช้าไม่มีตู้เลยตี้เช้าไม่มีใครมีตู้เลย
อันแล้ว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 ถังเช่าเต็มตู้ยัง ไอ้แต่หาหาเต็มตัวยังตัวเนี้ยเต็มตัวเต็มรถยัง
อะไรไปไหน เต็มแล้ว
มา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 
เอามันมึงจะเก็บตู้เหรอ
เอาเก็บตู้สิไอ้เหี้ยเมื่อวานกู
กูจะ กูว่าจะขับขายเลยนะพวกกูจะไปแล้ว
อ่าตามใจโอเครู้เรื่อง
เออ
ไอ้เหี้ยจิมไม่ไอ้เหี้ยจิมเก็บเงินไว้คนเดียวคนดูชัวร์เลย ไอ้เจไอ้เหี้ยวันนี้มันก็มีแต่เองเหรอวะที่อยู่กับพี่ตอนเนี้ยเฮ้ยโหคนที่นี่โคตรเยอะเลยอ่ะ เอ๊ะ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 มีของทองมา Rolex มีใช่ไหม
มีมีมีพี่มีครับ
อุ้ยสวัสดีครับพี่ไข่หนุ่ยพี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับกล้วยพี่กล้วยไข่สวัสดีครับผม พี่กล้วยพี่พี่กล้วยครับพี่เลิฟ
นั่นแน่เรียกพี่ไปเลยเรียกไม่เอา
ไม่เอาพี่ผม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 อยากพี่เรียกเรียกพี่ว่าพี่พี่กล้วยได้ไหมพี่มันแบบ ผมรู้สึกแบบนับถือพี่ไงจากใจไงผมก็รู้สึกแบบว่า
นั่นแน่
ได้ไหมได้ได้ไหมครับพี่ถือถือได้ไหมได้ไหมได้ไหมครับได้ไหมครับได้ไหม
พี่โกอะไรครับพี่
อะ
พี่โกจะอะไรว่ามาเลย
ไม่ได้เอาอะไรพี่ผมว่าไม่ไม่
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมว่าแค่แบบรู้สึกดีไงที่แบบว่าที่แบบว่า รู้สึกแบบมีพี่มาอยู่ข้างๆผมก็รู้สึกดีพี่ก็ได้ปะพี่กล้วยพี่เลิฟเคลียร์พี่
ได้ครับได้
โอเคครับพี่ผมเนี่ยทำงานนะครับสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีพี่หัวส้มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับพี่
เชฮะ
ฮะ
เชครับเช
อ๋อเชเช เชใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ไอ้ที่เป็นคนขับรถสิบล้อหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ได้ขับครับ อยู่ท้ายรถครับ
อ๋ออยู่ท้ายรถ
ไอเจเจอย่าสดน้องอย่าสดพี่ขอร้องพี่อย่าสดน้องอย่าสดอย่าสดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิบล้อเขาเอาแก๊งมากระทืบทำไงอะไรไอ้เหี้ย
พี่เขามากับแฟนเขาแน่เลยผมสีเดียวกันเลย
เอ้ยเอ้ยโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับผมใช่
ไม่เอางี้พี่เอางี้พี่ผมถามผมถามพี่ตรงๆเลย
ฮะ
พี่คิดว่า J-Hope กับ Bboat ลีที่ชื่อที่ขึ้นชื่อจกปูนอะแล้วเกมพี่ว่ามันเสี่ยววะพี่ผมถามหน่อย แบบ แบบทำงานดังไม่เป็นแล้วอยากอยากจะทำอะพี่ถูกปะ
เดี๋ยวนะเขาเป็นใครอ่ะผมยังไม่รู้จักเขาเลยเนี่ย
ไม่พี่ให้พูดมาเลยว่าเสี่ยวหรือไม่เสี่ยวพี่พูดมาเลยตรงๆเลยเอาตรงๆเลย ถูกปะล่ะพี่ ไม่พี่ผมพี่แล้วแล้วพี่คิดว่าคนคนพี่พี่พี่เอางี้พี่เคยจกปูนไหมพี่ผมถามหน่อยพี่เช
เคยเคยครับเคยครับ
เคยเหรอแล้วพี่ว่าตำรวจที่นี่ตึงไหมพอเราตึงพอเราตึงมือพี่อยู่ไหม
มันก็พอรอดอยู่นะ
เชี่ยเอาดีพี่ ไม่ไอ Rolex ไอ Rolex มานี่นี่มานี่ก่อนมึงมานี่ก่อนตอนแรกมึงตอนแรกมึงไม่มีนี่ไอไอไอแฟชั่นแฟชั่นที่อะไรเนี่ยมึงมาจากไหน
อยู่ในเปล่าพี่
อย่าบอกนะว่า ห่วงยางที่กูให้มึงไปเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ใช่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 
มึงยางแบบนี้กูใช่ปะน้อง
ไม่ ไม่พี่ห่วงยางมันต้องสะสมให้ครบเกียร์
ได้ Rolex
ไม่ไม่อันนี้นานแล้วพี่อันนี้นาน
เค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 น้องชายเค เชี่ยแม่งแม่งบิดแม่งบิดห่วงยางเมียผมไม่คุยคนดูอ่ะ ไอ้ Rolex อะน้องล้อเล่นนะพี่แกล้งมันเฉย เฮ้ยน้องรัก
ใครคะ
น้องรักพี่แกล้งอยู่นะเว้ย
มากับจอแดน
เออไม่พี่พี่ผมชิลพี่
ใช่เหรอ
รู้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 พี่
รู้เหรอ รู้ได้ไงรู้ได้ไงรู้ได้ไง
ฮะรู้ไงว่าว่า
ไม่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 งั้นงั้นกูเอาจริงละช่วงนี้กูแย่แล้วหนึ่งศูนย์สี่โอนตังมาหน่อยดิน้อง
หนึ่งศูนย์สี่
อยากน้องไม่ต้องโอนมาจริงนะเปลืองค่าเปลืองนี้
โอเคโอเคครับ
น้องรักอะช่วงนี้พี่แย่ว่ะน้องรักช่วงนี้พี่แย่ว่ะน้องไอ้เหี้ย
พี่เห็นรูปที่ผมส่งไปยังอ่ะ
ไหนน้องไหนน้องรักไหนดูดิ
ส่งส่งผมส่งมาแล้วพี่
อ่าฮ่าได้ ส่งมาย้อเย้ยใช่ป้าไอ้ Rolex ไอ้เหี้ย
พี่แบบแบบมันเท่ดีไง
โอ้โห มึงสาบานว่ามึงคิดว่ามันเท่มึงเลยส่งมาใช่ปะ
พี่ใช่ครับ เท่เท่เท่
ไอ้เหี้ยกูชักฉุนกับแม่งแล้วไอ้ Rolex นิสัยโคตรดีนิสัยดีจริงน้องนิสัยดีครับน้องนิสัยดีน้องนิสัยดีน้องนิสัยดีครับน้องนิสัยดีน้องนิสัยดี
กูโจรสลัดมีนามว่า OVER เป็นคุยและแหละไอสัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอสัตว์มึงเจอกูแน่อยากมีปัญหาเหรออยู่กันเฉยๆไม่เป็นสงสัยพวกมึงแม่งอยากไปหาหมอกูน็อกพวกมึงง่ายๆ